ผมพ่นกากบาท ทับบล็อกเขา เขามาพ่นบล็อกไว้
อ๋อ ที่ไหนนะ
ใต้สะพานแถวเซนจูรี่ทางเดินไปเสาวรีครับ
อืม
มันจะมีสะพานลอยอยู่อันหนึ่งก่อนไปถึง
แค่พ่นทับแค่นั้นเองเหรอพ่นกากบาท
พ่นทับบล็อกแล้วก็
หางาน
ติงลี่บวกอาร์ต
เท่าที่คุยกับคนในโรงเรียนที่เรียนอยู่อะเขายิงมาจากตึกที่กำลังก่อสร้างข้างๆยิงเข้ามา
อ๋อคือขึ้นไปยิงบนตึก
ใช่ใช่
อืม
ข้างข้างข้างห้องเรียนจะมีตึกก่อสร้าง
เขากลับมาที่เขาบอกว่า
บล็อกละศพ
บล็อกละศพ พ่นไปกี่บล็อก
บล็อกเดียว
พ่นหนึ่ง มาจริงไหม
มาจริง แต่เขาน่าจะ สองศพ
อุ้ย
อ่ะ
สองศพเลยเหรอ
คือกำไร
อาจจะได้กำไร
กำไรหนึ่ง
อาจจะได้กำไรนิดนึง
สองเลยเหรอ อือหือ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
เลยครับ
วันนี้เราอยู่กับติงลี่แซกเงาะแล้วก็
ครับ
สวัสดีครับ
ใจแอนนะโหอยู่ที่พลังไร้ขีดจำกัด โอ้โห ชื่อบริษัทนี้สุดยอดเลยวันนี้นั่งคุยเกี่ยวกับสพนกับอินทราอีกแล้วเกี่ยวกับ สายศิลปะกับสายช่างก่อสร้างผมบรรยากาศร้อนไหมเนี่ย
ก่อสร้าง
โอ้โห ไม่ร้อนเลยครับ
เอาไอ้นกเปิดรายการไอ้เงาะเอายาแก้ร้อนหน่อยดิ
ไม่ละ ไม่ร้อนเลยพี่หลัง
ตริง
ยาธาตุ
หนีไม่พ้น
ประจำบ้าน
อ่ะพี่เงาะเปิดให้เพื่อนๆหน่อยได้ไหม
อะไรอะ
อันนี้เขาเทอะไรมาตอนแรกมันอะไรนะครับเนี่ย
อมก๋อยอมก๋อย
อมก๋อย ลองอมก๋อยก่อนแล้วกัน
ผมเอามึงชิมหน่อยดิ
เดี๋ยวลองชิมอมก๋อยหน่อยนะ
อืม
ผมตัวแทนนิดหน่อยนะ
ตัวโอ้โห รสชาติเป็นไง
มัน
น้ำ
เหมือนซ่า
เปิดให้เพื่อนแซกก่อน
อืม
อุ้ย
โอ้ยเลือด
อุ้ย
ตอนนี้เขาต้องเปิดแบบไอ้นี่ได้ดูสับเปลือยัง
อ๋อ
อ๋อ
เปิดไงวะโลก
แต่ยอมไป
ได้แหม
ได้ไหม อ๋อโหสุดยอด
โอ
โอ้ย้
อ่ะ
อ่ะ
ไปง้อเป็นประธานเปิดงาน
นะฮะ ให้พี่ง้อก่อนเลยฮะ
ผมจำได้อยู่
อย่าเยอะนะพี่ง้อ อย่าเยอะโอ้ยพอแล้ว
ผมจำได้
โอ้โห ไอ้เหี้ย
โอ้ยพี่ง้อ เฮ้ย
ผมจำได้ ก่อนที่ผมไปบ้านคุณคุณทำอะไรกับผมไว้
อืม
ผมบอกแล้วไง แก้แค้น10 ปียังไม่สาย
เดี๋ยว
อ้าวพี่แซคครับ แซคก็เคยชงให้ผม โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ได้อยู่ ได้แล้ว นี่ หายชิบหายแล้ว
พอละปิดรายการละ เฮ้ยไม่อยู่ที่
ผมแม่งสุดติ่งอ่ะ
แท็กต้องนั่ง
บอกเลยอ่ะ โอ้ยพี่เงาะนะพี่เงาะ
ผมจำได้แก้แค้น10 ปียังไม่สายผมเคยบอกคุณแล้วไง
โอ้ยแจ๋วเลยแจ๋วเลย
สวัสดีครับประธานแป้สวัสดีครับ
กูโดนไปแล้ว เชื่อกูเหอะ
มือหนัก
กลางแสงเลยเนี่ย
หมดนะ
ไลค์โอ้กดไลค์ใครกดไลค์เนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวผมเท่าๆกันไม่เป็นไรอันนี้ของผมแล้ว
มีน้ำแดงไหม
อันนี้ของผมนะ
โอ้โหเอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ใช่ปะพอไหมเอานะ
หน่อยนึง เฮ้ยต้องมีเงาะไอ้เหี้ย
กินกับเพื่อนนะ
เป้คนละครึ่ง
พอก่อน
เอานะ
เฮ้ยไอ้เงาะไอ้สัตว์จะพุ่งแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวไอ้เงาะไอ้สัตว์เบา แต่สับเปลือ โอ้โห
พี่ใจแอน
โอ้ยแอน
หน่อยเดียวเอง
ไอแอนมือสั่นเลย
เฮ้ยพรุ่งนี้สับหมูได้ป่ะเนี่ย
หายแล้วกินหายก็ต้องซื้อ
เจ้าบ้าน
ต้องซื้อขวดแล้ว
เฮ้ย อ่ะเจ้าบ้านเหมา
แดด
การหายใจ
วันนี้คอนเทนต์นะเป็นนี่เลยสองคนตอนนี้เป็นประธานเป้กับลูกเงาะอินทระ
ทีหลังเรียก
ครับ
เป้เขาพอละ
เอานะเป็นสองท่านนี้แต่วันนี้เรามาคุยเบาๆก่อน1 EP ก่อน ขอคุยเรื่องสายศิลป์นิดนึงศิลปะกับ เขารวมกันได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ ก็รวมส่วนมากก็เจอกันวันเสาร์อะไรเงี้ยนะจตุจักรก็เจอกันหลายโรงเรียน ครับ
ส่วนใหญ่เป็น ในกรุงเทพ
ก็
มีใครบ้าง
ที่ไปส่วนมากก็จะเป็น อาชีวศิลป์ว่ะ
ไทยวิ
ไทยวิศิลปิน
วศิลป์
วศิลป์
ราชสิทธิ์
มา ศิลปินมาเพราะว่ามันมีออกมันมีเพื่อนออกจากไทยวิพี่ง้อไปเข้านู่นด้วยเข้าศิลปินเนี่ยหลายคนเหมือนกัน
ก็ สายศิลป์
สายศิลป์
วันนี้ผมนั่งอยู่กับติงลี่แล้วผมมีตรงนั้นที่เราไปเดินที่โรงเรียนกันมาครั้งหนึ่ง มีครั้งหนึ่งอ่ะติงลี่ไปพ่นเป็นเหตุที่แบบให้มีการสูญเสียกลับมาสมัยหนึ่งถาม ทางนี้ก่อนเลยถามใจแอนก่อนเลยใจแอนสมัยเรียนนี่เป็นชอบพ่นไหม
ก็พ่นอยู่ครับพ่นแถวบ้าน
พ่นก็คือว่าพ่นก็พกปากกาครับ
พกเข็มครับ
โอ้โห
สายเข็มสายเข็ม
สายเข็ม
แอนสายเข็ม
แต่ก็พ่น
ก็พ่น
พี่ง้ออ่ะ
ไม่เคยพ่น
ไม่พ่นเขียนไหมขึ้นรถเมล์
ไม่เขียน
ไม่เขียนเลย
ไม่เขียนผมเด็กเรียนผมจะไม่พกอะไรไม่พ่นไม่เขียน
ขึ้นรถเมล์ไม่เขียน
ไม่เคยเขียนไม่เคย
อินทระอะไรเลยไม่มีเลย
ไม่
ไม่มีเลย
ไม่มีไม่มี
ประธานเป้ละสมัยพ่นไหมเคยพ่นบ้างไหม
ไม่
ไม่พ่นเหมือนกัน
ผมไม่ชอบเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ไม่เขียน
ไม่เขียน
ไม่เลยเหรอ
ไม่เคยไม่เคย
นิสัยเหมือนผมเลย
แซกอะ
ผมไม่เขียน
ไม่ได้พ่นครับไม่เคยพ่นเลย
ไม่เคยเลย
อาจจะมีบ้างในห้องน้ำหรือเปล่าไม่จำไม่ได้แต่ไม่ค่อยส่วนมาก
ในห้องน้ำนี่ไม่ได้เข้าไปเขียนแล้วอะไรเขียนต้องเข้าไปว่า
ส่วนมากไม่ได้ค่อยได้พ่นนะ
ไม่พ่น
ไม่พ่นไม่ค่อยพ่นเขียนมีเปล่าจำไม่ได้ตอนไทยอาจจะมีเขียนเบาะหลังรถนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเบาะรถอะเบาะรถเมล์อะ อาจจะมีบ้าง
น่าจะร้อนนะเนี่ย
ฮะไม่ร้อนกันแดดมาถึงนี่เลยเนี่ยเหมือนนั่งอยู่ทะเลเลยแต่ดีบรรยากาศดี
ข้ามมาผมหน่อยแล้วกันผมนี่ทั้งพ่นทั้งเขียนเลย ชอบ
เลวอะ
แต่โรงเรียนผมอะมันจะตลกหน่อยว่า เวลาเขียนตรงรถเมล์อะจะเขียนข้างนอกอะ
แต่คน
แล้วจะเขียนว่าเขียนบ้านเลยว่าติงลี่ข้าวแต่เป็ดอยู่สะพานใหม่อะไรเงี้ย
ชอบนะ
มันก็แบบรู้เลยว่ามึงอยู่ตรงนี้บ้านอยู่ตรงนี้
โหจับ GPRS ได้เลย
ใช่
มาดักได้เลย
มันจะตลกกว่าเขาไงคือว่าติงลี่ข้าวดาวเป็ดสะพานใหม่
ก็คือมาที่ติงลี่เลยติงลี่วันนั้น <coughs> คิดไงถึงไปพ่นคำว่าอะไรนะ
ผมพ่นกากบาท ทับบล็อกเขา
อ๋อ
เขามาพ่นบล็อกไว้
ที่ไหนนะ
ใต้สะพานแถวเซนจูรี่ทางเดินไปเสาวรีครับ มันจะมีสะพานลอยอยู่อันหนึ่งก่อน
แค่พ่นทับแค่นั้นเองเหรอพ่นกากบาท
พ่นทับบล็อกแล้วก็ติงลี่บวกอาร์ต
เดี๋ยวก็โทษนะ
จริงๆในร่มมาดีนะ
ฝั่งตรง
โรงพยาบาลไหม
ใช่ใช่ใช่ใต้สะพาน
ตรงดักกิ้ง
เห็นเนี่ยติงลี่บวกอาร์ตใครติงลี่ไหนก็ได้อาร์ตไหนก็ได้แต่ทำไมเขารู้อ่ะ
มีติงลี่เดียวสมน
ก่อนหน้านั้นน่ะ ผมมีปัญหากับเขาที่มาบุญครอง
อ๋อ
มีติงลี่เดียว
คือผมไปเดิน มาบุญครอง แล้วก็มีปัญหาเขานิดหน่อย แล้วกลับมาผมก็เลย
โมโห
พ่นทับบล็อกเขาซะหน่อย
โอ
ก็เลย
รู้เรื่อง
เกิดปัญหาขึ้นนิดหน่อย
พอลุงเขามาพ่นว่าไงต่อนะ
พี่รักน้องบล็อกละศพ
อ้าวก็พี่เขาก็รักอยู่
ใช่รักกัน
งาน
แล้วไปขีดกี่บล็อกครับ
บล็อกเดียวก่อนจะพ่นมันพัวพันกันมาหลายเรื่องแล้วแหละมันมีปัญหากันมาหลายกรณีแล้ว ไอ้ก่อนที่จะพ่นทับบล็อกเขาอะ เพราะว่ามันใกล้วันสถาปนาเขาด้วยไงเขาก็เลยไอ้นี่นิดนึง เขาเลยห่วงทั้งห่วงบล็อกเขานิดนึง
เดี๋ยวขอโทษนะคือเขาก็ทางบ้านใหญ่เขาก็แค้นคือไปพ่นทับบล็อกเขา
ใช่ครับ
เหตุอันนี้ก็เลยปรับหมานกันมาเรื่อยๆหรือว่า
แต่ก่อนหน้านี้มันก็มีนะ มีมาแต่เราไปเนี่ยเขานะมันบ้านใหญ่อยู่แล้วอะ
จริงๆแล้ว
เล่นนะเล่นเรานะ
เราก็พูด
ก็โดนเหมือนกัน
เราปะทะเขาว่าเราสู้เขาไม่ได้หรอก
ใช่
โดน
แต่ว่า เราก็ ด้วยบางครั้งศักดิ์ศรีเรานิดนึงอะนะนิดเล็กๆอะแต่ว่ามัน
ที่บอกว่า1บล็อกต่อ1ศพ จริงไหม
ก็มีเราก็สูญเสียครับสูญเสียไป
กลับมาจริงๆเลยเหรอ
ก็สูญเสียไป ก็เสียใจอยู่ที่เราไปมีส่วนทำให้ โรงเรียนเราสูญเสียตรงนั้น
ก็ คือติงนี่ก็ เสียใจที่แบบไป ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แต่ว่าเพราะเหมือนผมโดนเขาทางบ้านใหญ่เขาไอ้นี่ผมมาก่อนไง ผมก็เลยแบบอ้าวเฮ้ย
คือไปมาบุญครอง
ใช่ไปมาบุญครองแล้วเขาฝากผมมา
เรา ไปเดินเที่ยวอะไรเงี้ยก็
ใช่ไปซื้อของไปเดินเล่น
แต่งชุดสพนหรือเปล่าคือว่า
ก็ใส่ชุดธรรมดาชุดนักเรียนธรรมดาเสื้อขาวกางเกงยีน
โอ้ยไม่ได้ครับแต่เป็นชุดนักเรียนอย่างนี้ไม่ได้เลย
เขาเช็คหรือว่ายังไงครับ
ก็เขาก็เดินเข้ามาเขาก็ถามว่าเรียนที่ไหนวะเขาเปิดหัวเข็มขัดแล้วเขาก็ถามผมว่าขอหัวได้ไหมผมอ้าวแล้วผมจะเอาอะไรใส่อะพี่ แล้วบอกมึงอยากหัวหลุดหรือหัวเข็มขัดหลุด ผมว่าเอ้า มันยังไงแล้วผมก็แบบเฮ้ยทำไมอะแล้วผมกางเกงผมหลวมผมก็บอกกางเกงผมหลวมแล้วผมก็มองหน้าเพื่อนอีกคนหนึ่ง ผมก็ พยักหน้าปุ๊บผมก็ตึ้มแล้วก็วิ่ง
คือไม่ได้ให้
ไม่ให้ ก็ซัดเข้าไป
คือต่อยเลย
แล้วก็วิ่ง วิ่งเสร็จปุ๊บเท่านั้นแหละ โอ้โหยังไงไม่รู้
ต้องวิ่งเข้าเขาบอกว่าส่วนใหญ่ถ้ามีเรื่องตรงนั้นต้องวิ่งเข้าโตคิวป่ะ
ใช่ต้องวิ่งไปฝั่งโตคิว แต่ว่าทาง พี่ใหญ่พี่หนึ่งเขาอยู่คิวปุ๊บก็ วิ่งลงข้ามสะพาน หัวช้าง เขาก็วิ่งไล่ไปถึงสะพานหัวช้าง
ไม่ถึงหัวช้างเลยเหรอ
เขาวิ่งไล่ไปถึงสะพานหัวช้าง
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
พี่หลังดูมันเล่นดิเล่นไม่หยุดด้วยแม่งเฮ้ย สองคนเนี้ยก็ดูดิ
เล่นมันเด็กเลย
สองคนเนี้ย
ครูครับครูครับแยกที่ครับ
พักก่อนกระจกวัง มันคืออะไร วัดค่าความดันก่อนเลยแดกเหล้า ขนาดนี้ไอ้เหี้ย
เอาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมา
หัวใจ
4 3 5
เอาแซกก่อนเลย
36
นี่อะไรวะเนี่ยนี่มาโรงพยาบาลเหรอวะ กินเหล้าต้องมานั่งวัดความดันเนี่ย
มันน้อยจังวะ
เท่าไหร่นะ
ก็ผมบอกแล้วผมกินแล้วผมลง
111เองวะ
ผมกินแล้วผมลง
ชื่นอ่ะแล้วผม
ไม่สูงหรอก
ก็กลางๆโอเคถือว่า134
ไปจัด
โอ้โห คุณเป็นเอด
จะขึ้นแต่นี้
ผมไม่มือเหมือนคุณนะ
เสียใจด้วยคุณอยู่ได้ไม่กี่วันแล้ว
ผมก็กินยาอยู่
กินยาอยู่
อ๋อมันกินยาลดความดันอยู่
ได้อยู่ โอ้ยที่
104กว่า
ชีพจรเต้นดีมากเลย75นิ่ง
ไม่มากินยา
กินยาอยู่
ไป103ตัวจริง
อันนี้ตัวจริงมาแล้วครับ
กินอีกยาวกินได้อีกยาว
กินอีกยาวเลยเนี่ยหลัง
ทางสน เหมือนแล้วว่าเขาพ่นอยู่แล้วเราไปขีด
ใช่ใช่
กระบาด
ไปทับเขาไปทับเขา
คือยุคนั้นน่ะก็คือการพ่นสีสเปรย์อะไรเงี้ยแหละ ไปพ่นตอนกี่โมง
ช่วงบ่ายๆเลิกเรียน
โอ้โหกลางวันเลยเหรอ
กลางวันเลย
แสกๆเลย
เพราะเราเรียนรอบเช้า
อ๋อไม่ไปกับรอดึกๆเที่ยงคืน
ไม่รอไม่ไหวใจร้อน
คือขอโทษนะคือ เลิกเรียนมาเจอบล็อก
กำลังเดินกลับบ้าน
แล้วพกสีสเปรย์ไว้ทำไม
มันไอ้นี่อยู่แล้วมันมีของใครไม่ทราบเหมือนกันสีแดง
สีแดงเลย
สีแดง
ไม่ไอโรงเรียนผมอ่ะคือว่าพ่นบล็อกอ่ะพ่นบล็อกเสื้ออะไรเงี้ยคือว่าพ่นสดกันเลยไง หน้าโรงเรียนอะไรเงี้ย
แต่สีประจำโรงเรียนก็คือต้องแดง
แดงดำแดงดำ
แดงดำก็คือไปพ่นเลยกลางวันเลย
กลางวันก็เดิน
เรารับอาสาหรือว่าเราคิดเองหรือเราโดนมา
ก็โดนจากมาบุญคลองมา
ก็ไปเลย
แล้วก็เดินเดินเห็นบล็อกเขาโอ้บล็อกเขาเบลอเลย น้อยเนื้อต่ำใจด้วยที่เขาทำไมถึงแจ้งผมได้ขนาดนั้น
สพนเลย
ผมก็พ่นทับบล็อกแล้วก็ติงลี่บวกอาร์ต
ไม่มีสพน
ไม่มีคำว่าสพน
แต่ทำไมเขารู้อ่ะ
เขาก็น่าจะใช้วิจารณญาณของเขาว่า
ไม่เขาคิดว่าอินก็ได้
ไม่อินจะไม่พ่นเจอพ่นทับเลย
พ่นทับเลยตอนนั้นเขามาล่าก่อนเขามาที่ตู้ม้าก่อนเขาก็มาถามหาว่าเฮ้ยใครชื่อติงลี่วะใครชื่ออาร์ตวะ
เราไม่อยู่
คือไม่ได้มาทีเดียวเลยมาสืบก่อน
มาก่อน
คือ
ตู้ม้าตรงไหนเนี่ย
หน้าโรงเรียนที่วันนั้นชี้ให้หลังดู
มีตู้ม้าด้วย
ที่เป็นร้านมีตู้ม้าอยู่ตู้
ที่ประจำผม
คือฝั่งสมนเลยใช่ไหม
แต่ว่าเราไม่อยู่ไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่
เขามาพร้อมกับ38
เป้หมดตัวไปแล้ว
เพราะ
หมดตัวไปแล้ว
เมื่อกี้โดนตัดไปวุ่นวายมากๆเลย พอๆกับอินทระเลยวุ่นวายชิบหายบล็อกละศพ พ่นไปกี่บล็อก
บล็อกเดียว
พ่นหนึ่ง มาจริงไหม
มาจริง แต่เขาน่าจะได้ไป2 ศพ
อุ้ย2 ศพเลยเหรอ
คือกำไร
อาจจะได้
หนึ่ง
อาจจะได้กำไรนิดหนึ่ง
สองเลยเหรอ เครียด
เดี๋ยวผมขอแทรกหน่อยคือปีไหนอะประมาณพศ36 36 36
อยู่เราอยู่อินเลย
เราอยู่ปีหนึ่ง
ใช่
ผมอยู่ปี3ตอนนั้นนะอินทรา
ใช่36ปีหนึ่งคือผมไม่รู้แล้วคือผมออกจาก36ปีหนึ่งปีสอง
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
โอ้โหเริ่มต้นเลย
ไม่ได้37เหรอ
นังง้อปี3ใช่ป่ะ
ปีสาม
ก็ไป37ไอ้สัตว์ไป36
อ่ะถามที่จริงว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นกับ
นังง้อกับน้าหลังปี3เหมือนกัน
ปี3เหมือนกันครับใช่ห้องเดียวกันเลย
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันห้องเดียวกัน
ขอแทรกหน่อยนะคือ36เนี่ยผมก็ได้ข่าวว่าทางสวนก็ ไป
ไปบวกกับเขา
ไปกระสอบดับหนึ่งเหมือนกัน
อ่า
อื
เลย
ม
นี่กันหรือเปล่าผมไม่รู้นะ
ก็มันอาจจะไล่ๆกัน
เล่าได้ไหม
อ่ะมัน
ไม่ได้เหรอ
ไม่น่าดีครับ
มันคาบกันไหม
มันน่าจะคาบกันครับแต่ว่าขอไม่กล่าวถึงดีกว่าเพราะว่ามัน
อืม
มันต้องเลือกจากในวงนี้
ใช่ใช่มันไป
ใช่ใช่คือ
มันเป็นคนอื่น
อ้างอิงไปอ้างอิงถึง
คือ ทางคุณก็
สพน
อันนี้เขาไปหนึ่ง
ก็
แต่ผมไม่รู้นะว่าเหตุเกิดมันยังไงเกี่ยวคาบเกี่ยวกับบล็อกพ่นบล็อกไหมหรือว่า
ผมสามารถเล่าได้ในเรื่องที่ผมกระทำ
ประสบเหตุ
โอเคโอเค
แต่ว่าไอ้เรื่องนั้นมัน เดี๋ยวกลัวเจ้าตัวเขาจะ ไม่เอาดีกว่า
โอเคโอเคครับ
มันพูดคุยเกี่ยวกับแต่ผมถามนิดนึงทำไมถึงเราไปพ่นขีดเดียวทำไมถึงมันสองศพอะครับ
อันนั้นก็เขาอาจจะรักมากครับ
โอ้โห
คือเหมือน
เป็นจุดแล้วรู้สึกไหมว่าแบบเราเป็นคนทำ
รู้สึกว่าเฮ้ยเสียใจนะเสียใจว่าเฮ้ยกูไปพ่นกูพ่นแค่นี้เองทำไมต้องถึงกับ
แค่บล็อก
ฆ่าแกงกันเลยเหรออะไรเงี้ย
อื ม
แต่มันก็เข้าใจในยุคสมัยนั้นอะเนาะมันก็
ใช่
ถ้าพลาดใช่ใช่
ไม่ได้ วันนี้เป็นเรื่องสั้นๆเกี่ยวกับ ช่างสายศิลปะกับสายก่อสร้างแล้วกัน
อ่าฮะ
ได้ไหม
ได้ได้ก็ได้อยู่
การรวมศิลป์เขารวมมาได้ก่อสร้างรวมมาได้ไหมถามจริงพี่ถามพี่งอก่อน
เมื่อก่อนถามว่าผมเอาจริงๆนะตามสไตล์นะก่อสร้างเขาก็รวมแต่ตอนเนี้ยผมขอเอ่ยไม่ถามว่ารวมไหมก่อสร้างอะเขาจะไม่เล่นกันแต่ว่าหนึ่งคือผมก็พูดไม่ถูกนะแต่ผมขอเอ่ยนะบางทีคืออย่าง ต่าง
โอเคมึงบอกแล้วมึงก็ไม่รู้แล้วกูก็ไม่รู้แล้วไอ้เหี้ยอ่ะโอเคปิดรายการ
เย้
อ่ะโอเค ปิดอ่ะโอเคขอบคุณเรื่องศิลปะกับสายก่อสายศิลป์กับสายก่อสร้าง
กับบ้านใหญ่
เอาโอเคแค่นี้แล้วกันเพราะเริ่มลิ้นเริ่มพันแล้วไอ้เหี้ยสวัสดีครับสวัสดีทุกคน
แต่จริงอะที่รวม
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีทุกคนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ
โอเค